ถ้าถามว่ามะเร็งต่อมน้ำเหลืองเนี่ยเจอบ่อยแค่ไหนนะคะ ก็คือพบว่ามะเร็งต่อมน้ำเหลืองเนี่ยเป็นอันดับหนึ่งนะคะที่เจอได้บ่อยนะคะเมื่อเปรียบเทียบกับมะเร็งเม็ดเลือดชนิดอื่นๆนะคะ ค่ะชื่อแพทย์หญิงพิมพ์ใจนิภารักษ์นะคะ ก็เป็นอาจารย์ประจำสาขาโลหิตวิทยานะคะ ภาควิชาอายุรศาสตร์โรงพยาบาลรามาธิบดีนะคะ ค่ะก็ต่อมน้ำเหลืองนะคะก็เป็นอวัยวะหนึ่งในร่างกายเรานะคะ ซึ่งมีหน้าที่เกี่ยวกับระบบภูมิคุ้มกันในร่างกายนะคะ ซึ่งในตัวต่อมน้ำเหลืองเนี่ยก็จะมีเม็ดเลือดขาวที่เราเรียกว่าลิมโฟไซต์นะคะ ซึ่งก็จะแบ่งออกเป็น T cell แล้วก็ B cell นะคะ ซึ่ง B cell เนี่ยจะเป็นตัวที่สร้าง ภูมิคุ้มกันของร่างกายหรือที่เราเรียกกันว่าแอนติบอดีนะคะ ก็คือจะเป็นตัวกำจัดสิ่งแปลกปลอมที่เข้ามาในร่างกายเรานะคะ ในขณะที่ตัวลิมโฟไซต์นะคะ เม็ดเลือดขาวลิมโฟไซต์ T cell เองเนี่ยก็สามารถที่จะทำหน้าที่เก็บกินเชื้อโรคนะคะ หรือว่าสิ่งแปลกปลอมที่เข้ามาในร่างกายได้เช่นกันค่ะ ค่ะมะเร็งต่อมน้ำเหลืองนะคะ ก็คือเป็นโรคที่เกิดจากมีตัวมะเร็งเกิดขึ้นในต่อมน้ำเหลืองนะคะซึ่งอันนี้เนี่ยในความเป็นจริงเนี่ยมะเร็งต่อมน้ำเหลืองเนี่ยสามารถเกิดที่อวัยวะอื่นของร่างกายก็ได้ ไม่ว่าจะเป็นในสมองในปอดนะคะ หรือว่าอาจจะเป็นอัณฑะของผู้ชายนะคะ หรือว่าที่ทางเดินอาหารหรือว่าที่ตับนะคะสำหรับชนิดของมะเร็งต่อมน้ำเหลืองเนี่ยก็จะแบ่งออกเป็นชนิดใหญ่ๆนะคะ ก็คือเป็น non-Hodgkin lymphoma นะคะ แล้วก็อีกชนิดหนึ่งก็คือเป็น Hodgkin lymphoma ซึ่ง non-Hodgkin lymphoma เนี่ยก็สามารถที่จะแบ่งต่อไปได้อีกนะคะ เป็นชนิด B cell นะคะ แล้วก็เป็นเรื่องของชนิด T cell นะคะ ในขณะเดียวกันเนี่ยตัวของเรื่องของ B cell เนี่ยก็มีความรุนแรงที่แตกต่างกันในชนิดของ B cell โดยบางคนอาจจะเป็นความรุนแรงที่เราเรียกว่าค่อยๆเป็นค่อยๆไป หรือว่า indolent lymphoma นะคะ ในขณะที่บางกลุ่มอาจจะเป็นชนิดที่เป็นมะเร็งต่อมน้ำเหลืองที่เจริญเติบโตเร็วนะคะ ใช้เวลาในการเจริญเติบโตเร็ว แล้วก็ค่อนข้างจะรุนแรง อันนี้เราก็เรียกว่าเป็นเรื่องของ aggressive non-Hodgkin lymphoma ค่ะสำหรับอาการของมะเร็งต่อมน้ำเหลืองนะคะ จริงๆชนิดของ Hodgkin กับ non-Hodgkin lymphoma นี่ก็จะคล้ายๆกันนะคะ ก็คือหนึ่งมาด้วยเรื่องของต่อมน้ำเหลืองโตนะคะ จะเป็นที่บริเวณไหนของร่างกายก็ได้นะคะ หรือบางครั้งอาจจะมีอย่างที่บอกไปนะคะ ว่าอาจจะมีก้อนนะคะ ขึ้นตามผิวหนังก็ได้ หรือว่าเป็นที่ปอด หรือว่าเป็นในสมอง หรือว่าเป็นตามอวัยวะต่างๆของร่างกายก็ได้นะคะ ส่วนอาการอื่นที่เราเจอได้นี่ก็คือเช่นมีไข้นะคะ มีเบื่ออาหารนะคะ น้ำหนักลดนะคะหรือว่ามีอาการเหงื่อออกมากผิดปกติ อย่างเช่น บางครั้งเนี่ยอยู่ในห้องแอร์เนี่ยเหงื่อก็ออกเต็มไปหมดเลยนะคะ ซึ่งอันนี้ก็หรือว่าเหงื่อออกตอนกลางคืน ซึ่งอันนี้ก็เป็นอาการหนึ่งที่อาจจะทำให้ต้องสงสัยว่ามีเรื่องของมะเร็งต่อมน้ำเหลืองหรือเปล่านะคะ ส่วนอาการอย่างอื่น ถ้าสมมุติว่ามะเร็งต่อมน้ำเหลืองเนี่ยเข้าสู่ไขกระดูกเนี่ยก็อาจจะมีอาการเรื่องของ มีเลือดออกได้นะคะ มีเลือดออกง่ายผิดปกติได้ หรือว่ามาด้วยเรื่องโลหิตจางได้นะคะ ค่ะสำหรับสาเหตุของมะเร็งต่อมน้ำเหลืองนะคะจริงๆมันเกิดจากความผิดปกติของของยีนหรือว่าเรื่องของโครโมโซมนะคะแต่ว่ามันไม่ได้ถ่ายทอดทางพันธุกรรมนะคะส่วนใหญ่เนี่ยมะเร็งต่อมน้ำเหลืองเนี่ยมักจะเกิดในผู้ป่วยที่สูงอายุนะคะแต่อย่างที่เราบอกไปว่ามะเร็งต่อมน้ำเหลืองมันมีหลายชนิดมากเพราะฉะนั้นเนี่ยบางครั้งบางชนิดอาจจะพบได้บ่อยในกลุ่มอายุน้อยหรือว่าวัยกลางคนนะคะซึ่งปัจจัยที่มีผลต่อการเกิดมะเร็งต่อมน้ำเหลืองนะคะอย่างเช่นการใช้สารเคมีนะคะเช่นพวกเรื่องของการใช้ยาฆ่าแมลงยาฆ่าหญ้านะคะหรือว่ายาฉีดกันยุงทั้งหลายนะคะหรือว่าการโกรกผมนะคะหรือว่าการใช้ยาทาเล็บนอกจากนั้นก็อาจจะเป็นเรื่องของเอ่อเช่นเรื่องของการศัลยกรรมนะคะนะคะสิ่งที่ต้องระวังก็คือการศัลยกรรมตกแต่งบริเวณเต้านมนะคะการใส่สิ่งที่มันไม่ใช่ ส่วนที่อยู่ในร่างกายเราเข้าไปนะคะมันก็อาจจะเป็นสิ่งแปลกปลอมก็อาจจะทำให้เกิดมะเร็งต่อมน้ำเหลืองขึ้นมาภายหลังได้นะคะก็ทำให้มีความเสี่ยงที่เป็นได้เยอะมากขึ้นนะคะสำหรับปัจจัยเสี่ยงอื่นนะคะที่ทำได้เช่นเกี่ยวกับระบบภูมิต้านทานของร่างกายนะคะเช่นโรคภูมิคุ้มกันทำร้ายตัวเองหรือว่าโรคพุ่มพวงนะคะพวกนี้ก็เป็นปัจจัยหนึ่งในการที่เพิ่มความเสี่ยงในการที่ทำให้เกิดมะเร็งต่อมน้ำเหลืองได้นะคะหรือว่าผู้ป่วย เอช ไอ วี นะคะหรือว่าที่เป็นโรคเอดส์นะคะกลุ่มพวกนี้ก็มีความเสี่ยงในการที่ทำให้เกิดมะเร็งต่อมน้ำเหลืองตามมาได้นะคะ ถ้าสังเกตกันง่ายๆก็คือมะเร็งเช่นถ้าเกิดสมมุติคนไข้เป็นมะเร็งเต้านมแล้วลามไปต่อมน้ำเหลืองเนี่ยส่วนใหญ่มักจะไปที่บริเวณที่รักแร้นะคะจะไม่ไปที่ขาหนีบหรือว่าไม่ไปที่ ส่วนต้นคอนะคะแล้วก็ในขณะที่ถ้าเกิดเป็นเรื่องของมะเร็งปอดเนี่ยคนไข้ก็จะมาด้วยมีอาการไอเรื้อรังหรือว่ามีไอเป็นเลือดมีหอบเหนื่อยนะคะ ซึ่งในกลุ่มพวกนี้เนี่ยก็สามารถที่จะตัวมะเร็งเนี่ยสามารถที่จะลามไปที่ต่อมน้ำเหลืองได้นะคะแต่ในขณะที่ถ้าเกิดเป็นมะเร็งต่อมน้ำเหลืองเนี่ยบางครั้งเนี่ยจะโดยเฉพาะในคนไทยเนี่ยจะมาต่อมน้ำเหลืองโตหลายจุดนะคะเช่นบริเวณที่คออาจจะมาที่ขาหนีบก็ได้นะคะหรือว่ามีที่บริเวณรักแร้นะคะถ้าเกิดมีหลายๆที่หลายๆตำแหน่งนะคะอันนี้ก็ให้สงสัยว่าว่าอาจจะเป็นเรื่องของมะเร็งต่อมน้ำเหลืองนะคะแล้วก็มะเร็งต่อมน้ำเหลืองเนี่ยส่วนใหญ่จะมีอาการข้างเคียงเช่นมีไข้นะคะหรือว่ามีเรื่องของเบื่ออาหารน้ำหนักลดนะคะหรือว่ามีเหงื่อออกมากผิดปกติซึ่งถ้าเกิดเป็นมะเร็งปอดหรือว่าเป็นเรื่องของมะเร็งเต้านมส่วนใหญ่จะไม่มีไข้นะคะถ้าเป็นมะเร็งมาจากอวัยวะอื่นยกเว้นว่ามีไข้จากการติดเชื้อจากสาเหตุอื่นนะคะแล้วก็ส่วนใหญ่กลุ่มพวกนี้อาจจะมีเบื่ออาหารน้ำหนักลดได้บ้างแต่ว่าจะไม่มีเหงื่อออกมากผิดปกตินะคะ ในมะเร็งต่อมน้ำเหลืองเนี่ยมันเป็นมะเร็งที่โอกาสหายขาดนี่สูงมากนะคะ ประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยจริงๆถึงแม้จะมาด้วยระยะสามระยะสี่อย่าเพิ่งไปกังวลก่อนนะคะ เราก็รักษาตามปฏิบัติตามคำแนะนำของคุณหมอนะคะ ก็คือรับยาเคมีบำบัด บางคนอาจจะต้องมีการฉายแสงด้วย หรือว่าอาจจะมีการใช้ยามุ่งเป้านะคะ หรือว่ายาจำเพาะเจาะจงมากขึ้นนะคะ ซึ่งในปัจจุบันเนี่ยการรักษาด้วยยาจำเพาะเจาะจงร่วมกับยาเคมีบำบัดเนี่ยก็พบว่าได้ประสิทธิภาพที่ดีเลย แล้วก็สามารถทำให้มะเร็งต่อมน้ำเหลืองเนี่ยหายขาดได้ค่ะ ก็โดยสรุปนะคะ มะเร็งต่อมน้ำเหลืองเนี่ยเป็นโรคที่ไม่ได้ร้ายแรงอย่างที่คิดนะคะ ก็คือถ้าคนไข้เนี่ยมาตรวจเร็ว แล้วก็ทำการรักษาแล้วก็ปฏิบัติตัวนะคะ ตามที่แพทย์แนะนำมาพบแพทย์อย่างสม่ำเสมอนะคะ ก็โรคนี้ก็สามารถหายขาดได้ค่ะ